สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวตึ๋งปทุมราชเบิดสุขุสุขคนครับพี่น้องครับ มาพ้อกับบ่าวตึ๋งครับช่วงบรรยากาศเที่ยงๆครับเมื่อนี้ครับ วันนี้บ่าวตึ๋งมีงัวมาฝากพี่น้องครับเป็นงัวท้อง2 โตครับ มีแต่ตัวอ้วนหนาๆครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆครับไปเบิ่งงัวตัวแรกกับบ่าวตึ๋งกันเลยครับ งัวตัวนี้ลูก3ในท้องครับถ่ายสูง135ครับพี่น้องครับ หน้าหนาอ้วนๆครับ ท้อง7 เดือน กับอีก9 มือครับพี่น้องครับ ท้องกับพอนี่ครับเอสเอสมัมมี่ครับ เอสเอสมัมมี่ครับพี่น้องครับ แม่นี่ครับ7 เดือนกับอีก9 มือครับ ถ่ายสูง135ครับพี่น้องครับนมซีเต้าครับ ประกันค่าทุกค่าถอน15 มือครับ โอ้ยหนาแห้งครับง้อหนาหนาพุ่มๆเลยครับตัวนี้ครับ ง้อเชื่องๆครับ ลูก3ในท้องครับพี่น้องครับ ไปหาง้อลักษณะนี้ครับเป็นง้อเลี้ยงง่ายครับหนังหนาครับ นมซีเต้าครับ บือลึงย่านครับพี่น้องครับ แม่นี่เบาตึงเปิดไว้ครับ 43,000 ครับพี่น้องครับ ไก่โทรมาสอบถามกับเบาตึงได้ครับ 43,000 ครับพี่น้องครับ ราคาเล่าใจครับตัวนี้ครับทอง7 เดือนกับอีก9 มือครับ ทองกับเอสเอสมัมมี่ครับ ใบหลอดครบครับตัวนี้ครับเอกสารครบครับ โอ้ยหนาแห้งพี่น้องเลยหนาแห้งครับ งอพุ่มๆแนวนี้ครับหายากอีกแล้วครับ ใส่นี่ครับ 43,000 เท่านั้นครับพี่น้องครับ งัวอยู่บ้านนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวเบาตึงครับพี่น้องครับ ช่วงเที่ยงนี้ครับ นมซีเต้าครับ นมเริ่มบวมแล้วครับพี่น้องครับ7 เดือนกว่าครับ เล็บสักงามอยู่ครับพี่น้องครับจีบเล็บขอเท้างามครับ จมูกสีดำครับเปลี่ยนเข้าไม่เรียบร้อยครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับน้ำเมือกครับน้ำเมือกครับ ยางอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายแล้วครับ หนังหนาอ่างลึกครับประกันทองครับ ถ่ายสูง135ครับ พ่วงหางครับโค่นหางครับพี่น้องครับ อุ้ยเงาหางแมงป่องครับ ประกันทอง100%ครับ7 เดือนกว่าครับ มันโค่นหางครับพี่น้องครับโค่นหางครับ ลูกสามในท้องครับ งัวใส่นี่ครับให้ลูกดีครับออกลูกมาบ่ผิดหวังครับหนาปึดเลยครับ โอ้ยครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อพี่น้องครับ 43,000 ครับงวดตัวแรกครับทอง7 เดือนกว่ากับพอเอสเอสมัมมี่ครับ ใส่ใหญ่ๆหนาๆครับ 43,000 ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งงวดตัวที่สองกันครับวันนี้ครับ อันนี้คืองวดทองตัวที่สองครับพี่น้องครับ ตัวนี้ท้ายสูง140ครับ งวดสาวทองแหลกครับ โอ้งามครับตัวนี้ครับงามคือกันครับ สีแดงสดๆครับนมสีเต่าครับ ท้อง7 เดือนกว่าคือกันครับกับพอ KF31 ครับ ตัวนี้ใบหลอดบ่มีให้ครับ ใบหลอดบ่ได้มานํครับพี่น้องครับ ถามจากปากเพิ่นครับพี่น้องครับ KF31 ครับ งัวสาวทองแรกครับแม่นี่ครับ ปาดครับพ่วงหางครับเงาหางครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นคราบฉี่นะครับดำๆครับ เป็นนอนฉี่ครับพี่น้องครับคอเพิ่นจืดครับพี่น้องครับ ท้อง7 เดือนกว่าก็พอ KF31 ครับพี่น้องครับ แม่นี่ครับ 51,000ครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ไก่โทรมาเลยครับพี่น้องครับ51,000ครับ นมสีเต้าครับสาวทองแหล่ครับสมพอ KF31 ครับ ถ่ายสูง140ครับ แดงเป็นแดงครับตัวนี้ครับสดเป็นสดครับ ง่วงเชื่องๆนะครับพี่น้องครับ สาวทองแรกครับอนาคตใกล้ๆครับ เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับอีกฝั่งหนึ่งครับ หยิบเล็บขอเท่าปกติครับงามครับ บ่มีปัญหาครับ เบิ่งอีกฝั่งครับพี่น้องครับเบิ่งอีกฝั่งครับ ตื่นเสียงเบาตึงครับตัวนี้ครับ ไม่มีปัญหายังครับงัวครับหนาทางดังคมครับ สาวทองแรกสดๆเลยครับพี่น้องครับ51,000ครับ สนใจโทรมาหาบ่าวตึ๋งด่วนครับลำโตยาวหนังหนาครับโค้งสร้างดีครับ สมพอ KF31 ไว้ครับใบหลอดบ่มีให้ครับตัวนี้ครับ ว่าอยู่บ้านนาวาเด้อครับเด้ออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สดๆเลยครับแม่นี่ครับ51,000ครับ หนังหนาโค้งสร้างไงครับสุดยอดครับ แม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับไปหางัวเลี้ยงครับ โอ้ยครับโค่นทางครับ วันนี้บ่าวตึงก็มีงัวทองมาฝากพี่น้อง FC 2โตครับ ทอง7 เดือนกว่าคือกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับไผมักตัวใดครับ โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม